มาค่ะคุณผู้ชมคะในที่สุดคุณแม่ลูกดิวเขาก็ยอมเปิดเผยโฉมหน้าลูกชายตัวน้อยให้เราได้ยนโฉมกันแล้วนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องไซลาสนะจ๊ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามโซเชียลของคุณแม่ลูกดิวนะคะคือมากันหมดเลยพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว
อืม หน้าเขาชัดเนาะอืม
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกหน้าชัดมากจริงโดยเฉพาะคุณแม่ลูกดิวพี่แจ๊คดูสวยฉ่ำมากเนี่ยขนาดเพิ่งคลอด้ลูกอะค่ะ
ดั้งโด่งอะ โอ ให้นมลูกด้วย
ภาพเนี่ยเป็นภาพให้นมจากเต้าเลยนะคือต้องชมเลยว่าคุณแม่สวยจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นคุณแม่มือใหม่ดิฉันไม่มีภาพนี้เลยเพราะว่าไม่ได้จริงๆหน้าตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นโมเมนต์ตอนที่อยู่พร้อมกันทั้งครอบครัว
อืม
น้องไซรัสเนี่ยมีแอบเหล่มองกล้องด้วยนะเนี่ยภาพนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
เซบาสเตียน
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะนี่
เออ
ซึ่งถ้านับถึงวันนี้เนี่ยคุณแม่ลูกดิวคลอดลูกมาได้ห้าวันแล้วนะคะ
ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเองต้องขอให้ทั้งคุณแม่คุณลูกแข็งแรงแข็งแรงนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าบ้านนี้เนี่ยน่าจะมีคอนเทนต์ให้เราได้ติดตามกันแบบ
อืม
รัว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 อย่างแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ
คือที่สุดแล้วของจมูกคือพุ่งมากตอนนี้นะ
น้องดั้งโด่งมาก จริงนะคะ หน้าชัดแต่เด็กเลยนะคะเอ็นดูจริงๆนะคะอ่ะคุณผู้ชมและแน่นอนค่ะ
ยินดีด้วยจริงๆน่ารักมาก
ช่วงนี้สาวสวยของเราน้องเชอรี่เขามีเคล็ดลับมาฝากด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
เหรอ?